ทำไมทำไม
ผักนะ เหมือนเหมือนได้เหมือนเหมือน
ทำไม่ทำไม่เออนั่นแหละบีอ่า
อินทำอะไรคะปิ่นทำอะไร
ทำอะไรคะบะหมี่ค่ะ
เหมือนเหมือนทำอะไรอยู่
อินทำกับข้าวโอ้โหเท่เท่ เหมือนทำอะไรโอ้โหหม้อนี้น่ากินจังเลยใครทำบ้างยกมือขึ้น โอ้โห ใครทำยกมือขึ้นใครทำกับข้าวยกมือขึ้นเหมือนอินโอ้โหสนุกมาก อินผักเฉาหมดแล้ว
ระวังโดนหม้อนะมันร้อนนะโอเคไหม
นี่นี่นี่
พี่เมย์ให้อินฉีกเองเลย
ให้มี
โอ้โห กับข้าวมื้อนี้อร่อยจังเลยมีผักเต็มเลยเนาะ
อะไรนะ
ต้องช่วยกันกินนะโอเคไหม
ผัก
อ้าวช่วยกันทำก็ช่วยกันกินไง
อ่า เออ จ้ะ อ่า อ่า อ่ะใส่ใส่หมดเลย อ่าหมดเกลี้ยงเลย
หมดแล้วหมดแล้วเอามีอันนึงใส่ไป ใส่ไปโอเคเรียบร้อยโอ้โหอินทำเรียบร้อยมาก อ่ะคราวนี้อินกินเป็ดนี่มีเป็ด
เรากินเป็ดนะ
เป็ดไหมครับ เป็ด เอ็ม เค
ไม่มีนะคะไม่มีนะคะ อ๋อผักผัก
เอาวางไว้ตรงนู้นก่อน
เอาพอละ
เอาผักเหรอลูก เอาผักผักเอาคนละห่อโอเคเอา
เอาไว้นี่ก่อน
เอาวางไว้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิดก่อนดิยาว หั่นก่อนเวิร์นหั่นบิดบิดก่อน มีการเอาคืนด้วย
เหมือนเหมือนอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหลักฐานนะเนี่ย เอาอินอินทำกับข้าวอินทำกับข้าว
อ่า
ช่วยกันช่วยกัน
อ่า
โอ้ยปิดปากด้วย
ยี่ขี้มูก เอาให้พี่เมย์
บิดบิดผักหน่อย
มันยาวต้องให้พี่เมย์
อ่ะเวิร์นเวิร์นนะนี่อ่ะเวิร์นนะนี่
สุดท้ายนะ
นี่
สุดท้ายโอเคไหม สาหร่าย ไปนะแม่เอาคนๆหน่อยคนๆหน่อย เบาๆเบา
พอแล้วลูก
พอละ เออ หยุดมาครับนั่งลงอันนี้รอนะรอรอให้มันได้
กินเป็ดรอก่อน กินเป็ดรอก่อนเอากินเป็ดรอก่อนครับ กินเป็ดรอก่อนลูกใส่
น้ำอะไรเป็ด เอาชิ้นไหน
นี่มีน้ำเป็ดด้วยนะ นี่มีน้ำเป็ดด้วยนะ
นี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรนะ ตรงนี้เหรอ
ไอ้มามามาใส่
ไม่ต้องรู้หรอกนั่งลง
ใส่
พอแล้วกิน
ป๊าป๊า <laughs> ใส่นี่มันจานกลางป๊าป๊ายกจานนี้ซ้นเลยป๊า
เอาให้เหลือต่างหากเนาะ
อ่าหมดแล้วครับ
อ่าโอเค อ่าอีกถ้วยหนึ่ง
ใส่ใส่นี่ใส่นี่ก่อน อ่าอีกครับ แล้วลูก
เก่งมากเอากินเป็ดดิไม่กินเป็ดเหรอ กินไม่หมดเลย
อ่าอีจ๋า
เดี๋ยวเยอะ
อ่าอีจ๋า
แล้วอีกเป็ดไหม
จ๋า
อินเมอร์อินเมอร์ อี
เนี่ย
มีวุ้นเส้นด้วยนะใครอยากกินวุ้นเส้นมั่ง เราจะใช้ตะแกรงลวกๆแล้วใส่ในชามของเราเอง
ร้อนนี่ร้อน
กลัวไม่หมี่ด้วยนะ เอาหมี่ไหม หมี่ร้อนนะลูก เอาวุ้นเส้นเปล่า
ได้เลยได้เลย อ่าหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
โอเค โอเค เรียบร้อยทำกับข้าวเสร็จแล้วครับเอาจานคืนมา
นี่ร้อนแล้วผมจะจับนะโอเคไหม
อ่า
อ่ามีน้ำแปลกินข้าว
ร้อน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 ไหม
กินเส้นเหรอคะ กินเส้นมี่เหรอ
เอาวุ้นเส้นวุ้นเส้น
ชูเฉย
เมเมเขาใส่ตะกร้าแล้วฉอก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 อ่ะแช่แช่ไว้แล้วก็ใส่ชามตัวเอง น่ะ
แล้วอะไรอีก จ๋า
อ่ะพอก่อน
อ่ะอ่ะ
อ่าแช่ไว้แช่ไว้ทำ
ใช่นะ
เอาแล้วได้แล้วช่วยมาช่วยมาแล้วโอ้โห อินทำเองเหรอเนี่ย มีลูกชิ้นด้วยโอ้โหเยี่ยมยอดเลย
หวานเหมือนเนื้อโตไป